สวัสดีค่ะ เอา สวัสดีค่ะ มีแต่ไทยเดียวกันมานี่ค่ะ เออ ไทยเดียวกันมาเลย อันนี้ช่องหยังก็
เจเจซาลอนเดย์
เจเจซาลอนเดย์ นี่ไง ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปให้เขาฝากกดติดตามเด้ ฝากกดติดตามเด้อ เจเจซาลอนค่ะ อันนี้เอื้องสตอรี่เด้นี่ เอื้องสตอรี่
สวัสดีค่ะ
เอื้องสตอรี่ค่ะ โอ้ย มาแล้ว
ได้อยู่
ไอ้ไล่ทั้งคุณ อันนี้ถ่ายคลิป เอื้องสตอรี่ มีแต่ไทยเดียวกันเบิ่งเด้ คือฝนสิตกแท้ คือฝนสิตกแท้ค่ะ คันฝนตกนี่ มันสิออกได้บ่รถนี่
ไม่มีฝนนี่นะวันนี้
ฮะ
ไม่มีนะ
ไม่มีใช่ไหม อุ้ย ดีดีดี ไม่หรอก กลัวรถออกไม่ได้นะ
มีแค่ 16% เองนะ ถือว่าน้อยแล้วนะ
เอาเหรอ มันทำไมมืดครึ้มดีแท้ อากาศดีถ้าอย่างนั้นเนาะ ถ้าไม่มีฝน ร้อนมากเลยค่ะ ร้อน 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 ป๊าด เบิ่ง เต็มเลย เบิ่งสถานที่พุ้นนะ เอาเป็น เออ นั่งนำกันเนี่ย ระวังเด้อ
ตกขี้ตมบ่เอา
ตกขี้ตมบ่เอาขึ้นเด้ โอ้ย เบิ่งค่ะพี่น้องเพิ่นหลายคักค่ะ ป๊าด คนหลายแต่ว่าบ่อยู่ใกล้เวทีบ่ได้เด้ค่ะ นี่เป็นขี้ตมเต็มเลย เอ้ย เพิ่นน่ะเต็มเลย
รอเบิ่งอุ๋งอิ๋งไม่ยังไม่ออกมาเลยนะ ออกมายัง
ไอ้ยัง อัน ถ้าอุ๋งอิ๋งต้อง เขาน่าจะไม่เช็คซาวด์แล้วนะ เพราะว่ามันร้อน น่าจะรอออกนี่แหละ น่าจะรอโชว์มั้ง เห็นออกมาครั้งหนึ่งแล้วนะ อุ๋งอิ๋งอะ
เทสเสียง
เออ แต่ว่ายังไม่เทสเลย ไม่เห็นเทส สงสัยยังไม่พร้อมหรือยังไงไม่รู้ เห็นเข้าไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> ออกมาแต่ยังไม่ได้ร้องค่ะ น่าจะเวทียังไม่เสร็จ ฮะ ไม่ได้
เอาสิ
ขออนุญาตได้
มีเสื้อมาขายบ่ถามดิ
พี่จะเอาเงินถ่ายรูปมา ถ่ายรูป
เดี๋ยว
มือจับอะไรสดอยู่
ตั้งเลยพี่ ตั้งเลย ตั้งขา
แม่ไปชีเดียวเนี่ย
อันน้องหมอนอิงมีเสื้อบ่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหม
โอ้ย มื้อนี้ว่าสิมาซื้อ
ว่าสิซื้อเสื้อแหม
สั่งในเพจได้เลยนะคะ
เออ บ่อยากสั่งนะ มาซื้อสดๆ
โอ้ย เป็นหยังคือต้ม
ตาเงินมาเลยเนาะ
แม่
เข้าแถวค่ะ เข้าแถว ถ้าไปแล้วหนูจะถ่ายให้
อย่าไปจับตัวนั้นนะ เดี๋ยวระวังไฟช็อต
ค่ะ
เข้าแถว เข้าแถวครับ เข้าแถว แถว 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 แถว
มาแล้ว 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 มาแล้ว
บอก ก็อยู่หน้าเวทีใส่เสื้อสีเหลือง ได้บ่ ป้า FC เยอะเลย
ไหนล่ะ หมอลำสิบ่เยอะใส่
FC FC เต็มเลย
โอ้ย คือเป็นตากินตาฮักแท้วะ โอ้ย ผู้น้อยๆ นึงตัวนี้
ไปแล้ว
มันบ่ผู้ใหญ่จังเลย
ใหญ่เด้
คือผู้ใหญ่แท้ บ่เงินคือน้อย บ่เบิ่งหน้าอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ คือผู้น้อยแท้ บ่ได้โทรศัพท์มาใหญ่แท้
โทรศัพท์น้อย เล็กก็ตัวใหญ่
คุณ เดี๋ยวพอได้ตั้งกล้อง โอเค ระวังถือกล้องเด้อจ้า อันนี้นี่บังกล้องค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ มันคือมืดแท้ เออ โอเค หนึ่ง สอง สาม
บ่ได้
เอาไหม เอาไหม ขอบคุณค่ะ
หลายปลอดภัยนะแม่
เอานี่เด้อกล้องนี่เด้อค่ะ
กล้องนี่ติ
เดี๋ยวบ่ทันเห็น
เห็นเลี้ยง
โอ้ มันคือมืดแท้ เออ โอเค หนึ่ง สอง สาม
โอ้ อันนี้ ไปปุ๊บปุ๊บ
โอเค
เดี๋ยวไปถ่ายข้างในล่ะ
โอเค
บ่รู้ว่าได้บ่
ไป มันมีอยู่แล้ว มีไลฟ์สดอยู่
แต่มันที่แล้ว
บรรยากาศใช่เป็นจังได
แม่เบิ่งที่หลัง มาหาที่หลัง ก่อนหอบเก็บผ้ามาหาที่ แรงนะพ่อจู
ยันจะมาแรงนะ
ไม่ได้เนาะ ไม่ได้เนาะ หันหน้ามาแน่ ถ่ายรูปแน่
ลายเซ็นจ้า
การแสดงสดก็ตามกติกาคือ
คนเยอะมากเลยค่ะ ฝนมันก็บ่รู้ว่าฝนสิตก เบิ่งค่ะ FC เยอะมากเลย ขอโทษได้เด้อ บ่ได้อ่านค่ะ มองบ่ค่อยเห็นเลย นี่ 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 จู เขาจะเล่น 3 ทุ่มยังได้แม่นค่ะ แดดร้อนฮ้อนขนาดเลยค่ะพี่น้องคะ แดดฮ้อนขนาดเลย เบิ่ง FC FC กับกางฮ่ม น่าจะคนหลายอยู่ค่ะมื้อนี้ ฮ้อนขนาดเลยค่ะ
ไป บ่เห็นหมอแกน
ที่มีความเชื่อ
นับ 1 ถึง 10 โลด ได้เลยเลข มันรับบ่ได้ เพราะมันไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์สดอยู่ มันสิลง